ถนน4เลนสายสุขุมวิทตราดหาดเล็กเริ่มสร้างอีก2ปีสอดรับเขตเศรษฐกิจพิเศษ หลังกรมทางหลวงได้เปิดประมูลก่อสร้างถนน4เลนหรือที่เรียกว่าถนนทางหลวงหมายเลข3กิโลเมตรที่ 419+700 ตอน 2 ส่วนที่ 1 จากอำเภอเมืองจังหวัดตราดไปยังตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่แบ่งออกเป็น2ช่วง 2 ระยะ ซึ่งระยะแรกแบ่งเป็น2ช่วงคือช่วงที่ 1 ทางหลวงถนนหมายเลข3กิโลเมตรที่ 419 ถนนสุขุมวิทตอน 2 ส่วนที่ 1 จากกิโลเมตรที่ 407 ถึงกิโลเมตรที่ 430 ตำบลท่าพลิก อำเภอเมือง จังหวัดตราด ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด ระยะทางยาว 23.25 กิโลเมตร และในช่วงที่ 2 ทางหลวงหมายเลข 3 สายตราด ตำบลหาดเล็ก ตอนที่ 2 ส่วนที่ 2 อำเภอคลองใหญ่ ระยะทาง 10.29 กิโลเมตร โดยทั้งสองช่วงจะเริ่มดำเนินการในปีงบประมาณหน้า และในขณะนี้ดำเนินการก่อสร้างทั้งสองช่วง ส่วนที่เหลือตั้งแต่ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจนถึงตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่จะดำเนินการในปีงบประมาณ 2560 ซึ่งจะทำให้ถนนสายตราดหาดเล็กแล้วเสร็จในปี 2561 สำหรับรายละเอียดในการก่อสร้างนั้นมีบริษัทสหวิศวะก่อสร้างเป็นผู้รับเหมาด้วยงบประมาณ 686 ล้านบาท โดยเริ่มสัญญาตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2558 ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2560 รวม 720 วัน ซึ่งมีนายธนคมบุญรอดเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง ส่วนเส้นทางหมายเลข 3 สายตราดหาดเล็ก ตอนที่ 2 ส่วนที่ 2 อำเภอคลองใหญ่นั้นมีระยะทาง 10.29 กิโลเมตร มีห้าง